สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ MIDLANE Channel ครับวันนี้เราอยู่ในช่วง Short News อีกเช่นเคยนะครับมาอัปเดตข่าวสั้นประจำวันที่น่าสนใจกันดีกว่าครับมาเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับดอนนี่ฟันเดอร์เบกกองกลางนะครับของปีศาจแดง manchesterunited ครับล่าสุดปรากฏตัวที่ประเทศเยอรมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยคาดการณ์กันว่านะครับเจ้าตัวเนี่ยกำลังจะเข้าตรวจร่างกายนะครับกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับสโมสรใหม่นั่นเองครับโดยฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับนักข่าวคนดังเนี่ยเปิดเผยว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบคครับตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนการตรวจร่างกายกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับหลังจากบรรลุข้อตกลงกับ manchesterunited ได้แล้วโดยก่อนหน้านี้ครับสื่ออย่าง Sky Sport นะครับเปิดเผยว่าดอนนี่เนี่ยกำลังนะครับเจรจานะครับกับ manchesterunited แล้วก็ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับในการย้ายทีมไปลงเล่นในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้โดยล่าสุดครับโรมาโน่เนี่ยเปิดเผยว่าสัญญาเนี่ยลุล่วงไปที่เรียบร้อยนะครับโดยนะครับดอนนี่เนี่ยจะเซ็นสัญญายืมตัวเป็นเวลา 6 เดือนแล้วก็จะมีนะครับการเซ็นสัญญาถาวรหลังจากจบสัญญายืมตัวครับโดยคาดการณ์กันว่านะครับค่าตัวของดอนนี่เนี่ยน่าจะอยู่ที่15ล้านยูโรครับแบ่งเป็นเงินก้อนแรกที่11ล้านก็บวก add-on อีก4ล้านครับโดยคาดการณ์กันว่าครับดอนนี่เนี่ยน่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่1มกราคมทันทีครับคริสตัลพาเลซครับเป็นอีกหนึ่งในสโมสรครับที่กำลังจับตาสถานการณ์ของเทเวอร์ชโลบาครับกองหลังนะครับส่วนเกินของสิงห์บลูเชลซีอย่างใกล้ชิดโดยคาดว่าดาวเตะรายนี้ครับย้ายทีมแน่นอนตลาดเดือนมกราคมนี้โดยสื่ออย่าง Daily Express ของอังกฤษครับรายงานว่าโชโลบาเนี่ยได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกและต่างนะครับเรียกได้ว่าสนใจอย่างจริงจังด้วยครับขณะเดียวกันครับต้นสังกัดอย่างเชลซีก็พร้อมพิจารณาขายดาวเตะรายนี้ออกจากทีมแต่ว่านะครับต้องได้ข้อเสนอที่น่าพอใจและก็เหมาะสมโดยชโลบาครับเรียกได้ว่าประสบปัญหาการบาดเจ็บนะครับกำลังอยู่ในช่วงนะครับ ฝึกซ้อมเรียกความฟิตนะครับโดยคาดการณ์กันว่าดาวเตะรายนี้อาจจะกลับมาในช่วงต้นปีนะครับแต่ก็คาดว่าเจ้าตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นดาวเตะของสิงห์บลูเชลซีแล้วครับหลังจากนี้ครับโดยคาดการณ์กันว่าครับดาวเตะรายนี้เนี่ยอาจจะย้ายทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมแน่นอนครับโดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวนี่ครับเป็นข่าวนะครับกับหลายทีมแต่ล่าสุดเป็นคริสตัลพาเลซนะครับที่หมายมั่นปั้นมือว่าจะคว้าดาวเตะรายนี้ครับมาร่วมทีมให้ได้ในตลาดเดือนมกราคมนี้ครับสื่ออย่างทอล์กสปอร์ตครับตีข่าวว่าสิงห์บลูเชลซีครับเอาจริงเอาจังในการคว้าตัวอารอนแรมเดลครับผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับโดยสถานการณ์ของแรมเดลครับที่เคยเป็นอดีตมือหนึ่งของปืนใหญ่มาโดยตลอดนะครับล่าสุดนะครับถูกดาวิดรายาครับเบียดนะครับทำให้แรมเดลเนี่ยต้องหลุดมาเป็นตัวสำรองทำให้คาดการณ์กันว่าครับแรมเดลเนี่ยอาจจะพิจารณาย้ายทีมนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับเชลซีก็เคยตกเป็นข่าวกับแรมเดลมาก่อนแล้วนะครับก่อนที่จะไปคว้านะครับโรเบิร์ตซานเชสผู้รักษาประตูของไบรตันมานะครับแต่ฟอร์มการเล่นของซานเชสเนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะไม่ถูกใจมาริโอปอเชตติโน่เท่าไหร่นะครับเนื่องจากไม่ค่อยสม่ำเสมอนั่นเองครับทำให้ล่าสุดครับสื่ออย่างทอล์กสปอร์ตนะครับก็ยืนยันอีกครั้งว่าเชลซีเนี่ยต้องการแรมเดลอย่างจริงจังและคาดว่านะครับอาจนะครับติดต่อ หาอาร์เซนอลครับในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ทันทีครับสื่อในประเทศสเปนครับรายงานว่าเรอัลมาดริดครับกำลังจะพิจารณาดึงตัวราฟาเอลวารานครับกองหลังของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาร่วมทีมอีกครั้งด้วยสัญญายืมตัว หลังจากวารานต้องดิ้นรนหาโอกาสในการลงเล่นให้กับแมนยูในซีซั่นนี้ และเขาเนี่ยเพิ่งได้รับโอกาสในการกลับมาเป็นตัวจริงในช่วงหลังนะครับหลังจากกองหลังคนอื่นๆเนี่ยประสบปัญหาการบาดเจ็บนั่นเองครับโดยเซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศสนะครับไม่พอใจกับสถานการณ์ของตนเองในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดสักเท่าไหร่นะครับและเขาเองก็เปิดกว้างครับสำหรับการย้ายทีม ขณะเดียวกันครับเรอัลมาดริดเนี่ยต้องการครับเซ็นสัญญากับกองหลังคนใหม่ เพื่อเข้ามาแทนที่ของดาวิดอาราบานะครับที่ประสบปัญหาการบาดเจ็บ ปิดเทอมเป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากนะครับเจ็บเอ็นไขว้หน้าฉีกนั่นเองครับอย่างไรก็ตามครับคาร์โลอันเชลอตติเนี่ยไม่น่าจะเซ็นขาดวารานนะครับเพียงแค่ต้องการยืมตัวครับเข้ามาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้น และเชื่อว่าวารานเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมครับปิดท้ายกันด้วยครับข่าวกองกลางตัวเก่งของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างแบร์นาร์โดซิลวานะครับที่ออกมาปฏิเสธโอกาสในการย้ายทีมในการไปลงเล่นในซาอุดิอาระเบีย แล้วก็การย้ายไปลงเล่นให้กับบาร์เซโลนาครับโดยยืนยันว่ายังคงแฮปปี้ดีกับเรือใบนะครับโดยคำถามแรกนะครับที่ผมจะไม่ตอบนั่นไม่ใช่ประเด็นตอนนี้ครับผมยังคงโฟกัสกับแมนซิตี้แล้วก็การคว้าแชมป์รายการสำคัญต่างๆแบร์นาร์โดกล่าวครับตอนนี้เนี่ยผมยังคงมุ่งมั่นกับเรือใบนะครับมีความสุขที่ได้ลงเล่นฟุตบอลยุโรปในระดับสูง ดังนั้นเนี่ยผมจึงไม่คิดเรื่องอื่นเลย โดยดาวเตะวัย 29 ปีรายนี้ครับเพิ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับแมนซิตี้นะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่เจ้าตัวก็ยังมีข่าวเชื่อมโยงในการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องครับ โดยแบร์นาร์โดครับได้ความสนใจนะครับจากสโมสรหลายทีมในซาอุดิอาระเบียนะครับรวมไปถึงบาร์เซโลนานะครับที่มีข่าวพัวพันอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามครับดาวเตะรายนี้นะครับก็แสดงทัศนคตินะครับที่ต้องการนะครับอยู่ค้าแข้งกับเรือใบต่อไป และไม่ต้องการย้ายทีมนั่นเองครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม